ครับมาต่อกันอีกคลิปครับ ตอนนี้วันนี้ผมอยู่ที่วัดบ้านโนนฮักครับเดี๋ยวมาต่อกันอีกคลิปนะครับ อยู่กับรถเสี่ยหนุ่มครับ ง่ายๆเลย เห็นรถเสี่ยผมจมแล้วไม่กล้าเดี๋ยวผมเทกระทางเลยดีกว่าแต่ว่า หมดไปแล้วครับ300น้ำมัน ต้องงานเสียเอาเลยเอาเลยครับ เต็มที่เลยครับ เป็นไงแล้วครับ
วันที่10พฤศจิกาเจอกัน
เดี๋ยวบอกงานต่อเลยครับ วันที่10พฤศจิกายนใช่ไหมครับเสี่ย
เจอกันยาวๆเลย
บ้านไหนครับบอกงานต่อเลยครับ
บ้านบุจอกวันที่10พฤศจิกา
บ้าน
ครับ บุจอก
บุกจอกครับอำเภอหนองบุญมากครับ
ใช่
เดี๋ยวบอกงานต่อเลยครับพฤศจิกาเดือนหน้าครับ
ครับผม
ใครใจบุญก็มาร่วมกันได้นะครับ
มากันยาวเลี้ยงฟรีตลอดงาน
ขอสามชาหน่อยครับ
แต่พังแล้ว
<laughs> เดี๋ยวไปดูก่อนกันต่อครับ ทางนู้นก็มันเลยครับทางนู้น ครับทางนู้นก็เทียมเหมือนกันครับ ติดเหมือนกันมันเลยครับ ก็ลูกรังก็มาหลายบ่อครับก็มีสีแดงด้วย สีดำๆด้วยครับก็ แล้วแต่คนไปเอาเนาะครับก็มีหลายบ่ออยู่ครับเขตหนอง ตอนมานี่มีลูกรังหลายบ่อครับ ดั้มซิ่งหนองมากครับ
โอ้พอดีครับผมติดตามครับ วิวกำลังมาแรงเลยครับ
<laughs> มาดูก็ วัดนาตู้กันครับ พ่อเสียต้นครับเนี่ย นะเติมน้ำชาก่อนพอมันแรงๆ เติมน้ำชาก่อนเติมน้ำชาพอมันแรงๆ อะไรลุงน้ำชาอะไรสีใสๆนั่นน่ะ <laughs> น้ำชาไม่สีใสเราลุง ครับลุง ทำไมน้ำชาเป็นสีใสล่ะลุง <laughs> จ้าลุง โอ้มันเลยครับทั้งก็เริ่มมันเลยครับ เดี๋ยวเราดูตรงนี้สักแป๊บนะครับเดี๋ยวพาไปดูทางนู่นครับ
เดี๋ยวเราจะให้แก
ไฮครับ แสนซิ่ง หรือว่าตุกตุกซิ่งครับภาษาโคราชก็ตุกตุกซิ่งครับ ครับ รอเลยครับ โอ้ย โอ้ยเทอร์โบด้วยเทอร์โบด้วย ขอลั่นลั่นดึงขอลั่นลั่นดึงขอลั่นลั่นดึง ไป โอ้ แรงคักครับ เดี๋ยวมาดูเจ้ายักษ์กันครับที่ฝั่งนู่นครับ ทีมงานโชคแสนซักครับหรือว่าเสี่ยนุครับ โอ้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 นี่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 โอ้ยเกือบเกือบเกือบ เดี๋ยวเราไปดู คูต้า62กันครับ โอ้กองเชียร์ก็อย่างเยอะเลยครับ เอาเสี่ยหนุ่มเสี่ยหนุ่มเสี่ยหนุ่มเอายังไงเอาไอ้จ้าเฮ้ย โอ้โหดจริงว่ะ โอ้ แรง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  ครับเทเสร็จแล้วก็เดี๋ยวออกไปจอดข้างนอกครับว่าพื้นที่วัดมันแคบครับ ได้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  มีคันนี้มีขอเลยครับ โอ้มีแต่แรงๆเลยครับงานนี้ครับมีแต่รถแรงๆเลยครับ เป็นไงไหวไหมพื้นที่เท มันไหมมัน พื้นที่อย่างมันเลยพื้นที่เท นี่ครับจานเทิงครับ ตามลงล่างแต่ตี 3ครับเรียกบริการได้ครับ
ไปนอนรอพอเลยไปคืนนะครับสายบุญนะครับ
มาแล้วครับรถเสียนุครับเนี่ยครับไอ้ยักษ์เสียนุครับ ทีมงานโชคแสนซักครับ อุ้ยบางตัวมะขามเนาะ ไปเที่ยวตรงไหนเนาะรถรอเนี่ย อ๋อเทนู่นครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อตรงนี้กันดีกว่านะครับเนาะ แสดงว่าขอตรงนู้นหนึ่งรถครับ
นะครับที่เทดินแล้วนะครับขอเชิญรับประทานอาหารนะครับไปที่บ้านเจบอยก็ได้ครับเจบอยเขาสั่งอาหารไว้รอท่านอยู่ที่บ้านนะครับ ขอเชิญทุกท่านเลยนะครับไม่ต้องเอ่ยชื่อนะครับขอเชิญทุกท่าน เทดินแล้วไปรับประทานอาหารที่บ้านนะครับ
ครับตรงนี้ก็เป็นเจ้าคูโบต้า 6240ครับเจ้าฟอร์ด6010ครับสองคันครับสแปงานอยู่ตรงนี้ครับ รอดันอยู่ตรงนี้สองคันครับ
เจ้าภาพรถดินรถหินรถทรายทุกท่านนะคะท่านมารับวัตถุมงคลนะคะมารับวัตถุมงคลที่เสียต่อยหน้าศาลานะคะหน้าศาลาธรรมก็ ให้ท่านมารับวัตถุมงคลได้เลย
ครับก็เริ่มคันหนึ่งก็ดันไปแล้วอีกคันหนึ่งก็ จะดันไล่ระดับมาเรื่อยๆครับ
ที่เสียต่อยนะคะเสียต่อยการรุ่งเรือง
ช่วยกันครับ
ให้ท่านมารับวัตถุมงคลได้เลยนะคะพระอาจารย์มีวัตถุมงคลมอบให้ท่านที่ เป็นเจ้าภาพรถดินรถหินรถทรายนะคะให้ท่านมารับที่เสียต่อยได้เลยค่ะหน้าศาลาธรรมของเรานะคะ
ครับ วันนี้ผมก็อยู่ที
ก็
่
ขอ
วัดบ้านถนนนะครับอำเภอหนองบุญมาก
อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยค่ะ
จังหวัดนครราชสีมาครับ มางานบุญกันครับ
ต่อไปปีข้างหน้านะคะวัดบ้านถนนหักของเรา
ครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็
น่าจะจัดลอยกระทงค่ะ
จบที่เจ้าคูโบต้า
จัดลอยกระทงปีนี้ตำบลน้ำใหม่ได้จัดขึ้นที่วัด
6240 กันนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับ เพราะว่าอากาศมันร้อนครับ
บ้านเจ้าเลือด วัดบ้านเจ้าเลือดหมู่3นะคะจัดงานวันลอยกระทงโดยการ